ทนเร็วแรงต้อง Ford Ranger Raptor ปี สองพันสิบแปด ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
เพื่อความปลอดภัยในการซื้อขายรถมือสอง กรุณาโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น ห้ามโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใดๆทั้งสิ้น หากมีการโอนเงินผิดพลาด หรือเกิดความเสียหาย ทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่รับผิดชอบทุกกรณี เชิญรับชมวิดีโออย่างมีความสุขกายสบายใจ ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ อย่าเบิ่งซื่อๆหลาย เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคา รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อย่าบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลกได้รู้ รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผล
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับบ่าวโอ๊ตนะครับ ประเสริฐผลยูสคาร์วันนี้บ่าวโอ๊ตจะมารีวิวรถ Ford Ranger Raptor ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห เร็วแรงจริงๆนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยได้อย่างสบายนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทีมงานของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามบ่าวโอ๊ตประเสริฐผลยูสคาร์ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ารอบรถเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาดูเลยนะครับว่ารอบรถเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห เป็นชุดแต่งนะครับนะ ชุดแต่งแฮมเมอร์รอบคันรถของ Ford Ranger Raptor คันนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นดึงได้นะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เนาะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็น่าจะดึงได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อไปเลยนะครับ มาดูกันเลยเนาะ อันนี้นะครับล้อเนี่ยนะครับล้อตัวนี้เนี่ยเป็นล้อ A เอ ล้อ เอ ที นะครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ อ่า ก็ต้องบอกเลยว่าใหญ่มากนะครับ ครึ่งตัวผมแล้วเนี่ยนะฮะ อ่ะ ต่อมาเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ตัวที่ เอ่อ กระจกนะครับ มองข้างทั้งสองข้างเลยนะครับ เนาะ อันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือบันไดเหยียบนะครับ บันได เอ่อ บันไดเหยียบขึ้นสองข้างเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะมีฝั่งนู้นก็มีด้วย ฝั่งนั้นก็มีนะครับ นะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ล้อ นี่ลวดลาย เห็นไหมครับว่าลวดลาย เป็นสติกเกอร์โลโก้นะครับ Raptor นะ ที่มีสีขาว สีเทา เอ่อ สีเทานะครับ แล้วก็สีดำนะครับ ตัดสีกับ โอ้โห สีของคันรถนี้ได้เลยนะครับ แหม สวยงามจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็มีรอบคันนะ นะครับ อ่ะ ต่อไปเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ตากล้อง ด้านหลังของเรา นี่ครับ เป็นชื่อเลยนะครับนะ Ranger Raptor นะครับ ก็จะมีลวดลายด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้นะ ก็มีมาเหมือนกันนะครับ สามารถดึงได้นะ ลากรถแบบหนักๆได้นะครับผม อันนี้ก็นี่ได้เหมือนกันดึงได้นะครับนะ ดึงรถคันอื่นๆได้นะครับนะอ่ะต่อมาเลยนะครับ นี่ อุ้ยทำไม slow motion จังเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นี่ฮะอ่า slow motion มากเลยนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะครับนะ ไม่เอี่ยมนะครับ นี่ โอ้โห ก็บอกว่าใช้งานดีเลยนะครับ ต่อมาเลยนะ ก็จะมาดูกันนะครับว่าข้างในรถเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวตากล้องไปฝั่งนู้นนะครับอ่ามาดูข้างในห้องโดยสารกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ครับประตูนะ เป็นกระจกเนี่ยนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ สามารถเลื่อนเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกด้วยนะครับนะล็อกประตูรถนะอ่ะส่วนตรงนี้นะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอทัชสกรีน เกียร์ออโต้นะครับ และที่สำคัญนะ มีเบรกมือให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยนะฮะโอ้โหนะสบายๆนะครับ วางขวดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับมีที่วางขวดน้ำให้สองช่องนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงาน insert เอาเนาะอ่ะเปิดยังไงเนี่ยอ่าอันนี้ช่องใส่ของต่างๆนะครับนะพื้นที่ก็กว้างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเนาะเบาะอ่าพูดถึงเบาะนี่คือเป็นเบาะหนังนะครับ ที่มีผ้าอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะโลโก้ของ Raptor เลยนะครับอ่ะมาดู อันนี้กันหน่อยนี่ ช่องใส่เอกสารนะครับนะเอกสารนี่มีครบเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นพรบงพรบอะไรเนี่ยก็มีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ มีสมุดคู่มือให้ด้วย เออนะ ต้องบอกว่าของดีจริงๆเลยนะครับ แล้วอ่ะพูดข้ามไปใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้ มาดูตรงนี้นี่ มีที่กดอะไรต่างๆมากมายนะ ก็น่าจะเป็นช่วงอ่านเปิดเพลงบ้างอะไรอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะบ่าวโอ๊ตเนี่ยเพิ่งมาทำงาน วันนี้เข้าวันที่ห้าเองนะอาจจะยังทราบไม่หมดนะครับ ตรงพวงมาลัยอ่าพวงมาลัยอุ๊ยตรงนี้นี่เขาเขามีเสริมมาให้ใช่ไหมฮะตากล้องเขามีเสริมมาให้เนาะเออดีจริงๆอ่ะ นะครับ นี่แล้วก็จะมีปุ่มต่างๆ นานามากมายนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดที่จับตรงนี้ก็มีให้ทั้งสองข้างนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงนะข้างหลังข้างหลังนะก็โอ้โห กว้างมาก นะครับกว้างแบบกว้างมากเลยนะบ่าวโอ๊ตนี่เข้าไปนั่งนี่โอ้โห ตัวเล็กแบบเนี้ยนั่งได้สบายๆนะครับนอกจากคนตัวเล็กแล้วเนี่ยคนที่ตัวแบบตัวใหญ่เนาะอ่าตัวใหญ่เนี่ยก็สามารถนั่งได้แต่อาจจะ คืออาจจะลำบากนิดนึงนะครับเนาะก็ ถือว่าไม่เป็นไรนะก็ถือว่านั่งได้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะนี่ เขามีที่ใส่แก้วให้ด้านหลังอีกสองช่องนะครับและวางแขนได้นะอ่ะใครอยากจะดูข้างหน้ารถเนี่ยมองไปหน้ารถเอ่อดูสัญจรรถรถผ่านไปมาตรงไหนอะไรเนี่ยก็มองได้นะครับสบายๆโดยที่ไม่ต้องแบบอาจจะเงื้อคออยู่อย่างนี้นะนี่นั่งได้สบายๆเลยนะครับมีที่รองแขนให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเอ่อน่าจะเป็นปลั๊กนะ เอ ซี สองสามศูนย์ วี หนึ่งสองสาม ดับเบิลยู เนี่ยนะครับน่าจะเป็นปลั๊กนะน่าจะเป็นหัวชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับเนาะสามารถ มาเสียบได้นะครับมาดูข้างในเครื่องยนต์กันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้โอ้ นี่เขามีเอาแบบว่าตรงนี้ให้ด้วยนะ เออแบบว่าไม่ต้องใช้มือแบบ อันนี้ปั๊บแล้วก็มานี้เลยมันไม่มีเลยนะครับสำหรับ FORD Ranger Raptor คันนี้นะครับห้องเครื่องนี่เป็นห้องเครื่องเดิมนะครับแล้วก็เป็นไบเทอร์โบนะเครื่องยนต์นี่เป็นดีเซลนะครับโอ้โหมาดูกันหน่อยไหมว่าเทอร์โบอยู่ตรงไหนเทอร์โบเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะ นะครับสองตัว นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยดีมากๆนะขึ้นเขาแบบระยะทางไกลๆนี่โอ้โหได้อย่างสบายๆเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเราขอปิดละกันเนาะ สำหรับใครที่ชอบรถ FORD Ranger Raptor ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดาวเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับและผ่อนเพียง หนึ่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบหก บาทนะครับนะรถสวยคุณภาพดีนะครับต้องประเสริฐผลยูสคาร์นะครับทั้ง ยี่สิบสาม สาขาทั่วไทยนะครับนะหากใครสนใจนี่สามารถทักมานะครับข้อความด้านล่างของเราได้เลยนะครับผมมีช่องทางติดต่อให้ครบนะครับสำหรับบ่าวโอ๊ตนะครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถที่เลือกหลากหลาย อย่าบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลกได้รู้ รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีของ